สวัสดีครับป๋าโกสุริโยมาครับ ตีห้าสิบห้าตีห้ายี่สิบแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้ครับ บนเวทีกำลังจะเตยล่าครับศิลปินกำลังจะทยอยขึ้นบนเวทีครับ ป๋าโกพามาเบิ่งบรรยากาศด้านหลัง ก่อนที่ศิลปินจะขึ้นเต้ยลาครับพี่น้องครับเอา กำลังขึ้นเต้ยลา สวัสดีครับ แซ่หลังมาหน้าพระท่านออกมาอยู่ มาหน้าพระท่านออกมาอยู่ ฟ้าหมด ภาพบรรยากาศครับ ศิลปินเตรียมตัวขึ้นเตยแล้ว
โอ้โห ป๋าเกอร์ลำเพลินรับผิดชอบครับผม ซุปเปอร์กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้
ไปแล้ว ไปแล้ว
อะไรเนี่ยแดกเนี่ยมาสุดยอดแล้ว
มาไล่ตึมครับวันนี้ครับมานาครับไปแล้วครับ ปีใหม่เข้ามาแล้วขอพี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเด้อ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ขอ เอฟ ซี ทุกคนครับผมเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน คิดเงินขอให้เป็นเงินครับ คิดทองขอให้เป็นทอง ขอให้เงินไหลกองทองไหลมากันทุกทุกท่าน ประกอบธุรกิจการงานใด ขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการเด้อ ทุกการแสดงของพวกเราค่ำคืนนี้ ฝากถึงความมวลซื่นกับแฟนๆฝากถึงความมวลซื่นกับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่าน สำหรับการแสดงของพวกเราค่ำคืนนี้ครับขอบคุณทุกน้ำใจไมตรี ขอเป็นตัวแทนของศิลปินทุกๆศิลปินบนเวทีแห่งนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ เวลาจบแล้วครับพี่น้องครับ เวลาจบแล้ว เก็บเวทีแล้วครับพี่น้องครับ
ซื้อมาบางคำ
ส่งท้ายปีพวงใหญ่ไหม
ยังไม่ได้ส่ง
อ๋อเหรอ รู้สึกว่าหนักคอเลยนะ รู้สึกว่าหนักคอเลยนะ
ทำไม
มันพวงใหญ่
ไม่ไม่ได้หอยใหญ่สิถึงแล้วปะ
ปังปัง ปังตลอด
ขอบคุณครับ
<laughs>
ปังปุริเย่
ปังปุริเย่ตลอด
ถอดชุดก่อนนะครับ
ไลฟ์สดได้อยู่บ่มื้อนี้
ได้ชุดมือครับ
ว่า ขึ้นไลฟ์สดบ่คืออัพคลิปเนาะอัพคลิปมันโหลด
ไลฟ์สดมันยังแบบ
อืมมันยังบ่ใส่อันนี้ล่ะ
สัญญาณแบบ
เอาไอ้แค่เอาห่อถุงสภาไปให้แล้วใส่ยังไป
อืม
ตลอดเลยยกถุงสุขภาพไปแต่บ่เอาออกมา ถุงสุดไหม
เก็บก่อนนะครับพี่น้องเอ้าคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับสวัสดีครับ ครับพี่น้องครับหลังจากส่งมานะเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ทีมงานเตรียมตัวเดินทางครับทีมงานรถบัสครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็ยังออกบ่ทันได้ได้อยู่ครับพี่น้องรถคอนวอยมันยัง เอ่อปิดกันอยู่รถเวทีของป๋าเอ็ดดี้ครับ รถเวทีของป๋าเอ็ดดี้ครับ ครับบรรยากาศครับภายในครับ บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังสิขึ้นครับ นี่ภายในวัดหลังเวทีครับพี่น้องครับ หลังเวทีครับ เตรียมตัวเดินทางครับพี่น้องครับ เตรียมตัวเดินทางครับมื้อนี้เดินทางประมาณสองร้อยกว่ากิโลพี่น้องครับ ไปที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง ครับ นี่รถบัสยังจอดอยู่ข้างในอยู่ครับก็ รอให้รถเวทีสองคันเนี่ย เคลื่อนออกมาครับที่ได้ติดเครื่องเดินทางครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับรอบสองครับพี่น้องขอบคุณการติดตามครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ